สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะครับวันนี้เรามีทางเลือกแบบมังสวิรัติมาให้นะครับต้องบอกว่าเบอร์เกอร์ที่เป็นรูปแบบมังสวิรัติเนี่ยนะครับก็จะมีหลายสูตรที่แตกต่างกันไปแต่สูตรของเรารับรองครับว่าอร่อยและได้ประโยชน์แน่นอนครับและ Veggie Burger Patty ของเราก็มีส่วนประกอบและสัดส่วนดังนี้ครับ คีนัวเจ็ดสิบกรัมเห็ดหอมสดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแครอทหนึ่งร้อยกรัมหอมแขกสองช้อนโต๊ะน้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะชีสพาร์เมซานสามสิบกรัมไข่ไก่หนึ่งฟองเกล็ดขนมปังสามสิบกรัมยี่หร่าปาปริก้าลูกผักชีและพริกไทยดำอย่างละเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาเกลือปรุงรส ก่อนที่เราจะนำคีนัวมาใช้เราต้องนำไปทำให้สุกก่อนนะครับในการทำคีนัวให้สุกนะครับก็มีลักษณะเหมือนการหุงข้าวเลยครับเรานำคีนัวไปล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็ใส่ลงในหม้อพร้อมกับน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรใส่เกลือเล็กน้อยครับพักไว้สิบนาทีแล้วก็นำไปตั้งไฟพอน้ำเริ่มเดือดก็ปิดฝาลดความร้อนลงต่ำหุงคีนัวเป็นเวลาสิบห้านาทีครับหลังจากนั้นก็พักให้เย็นลง เตรียมส่วนประกอบนะครับผมใช้หอมแขกนะฮะเราสามารถใช้เป็นหอมใหญ่ธรรมดาหรือจะเป็นหอมแดงหัวเล็กก็ได้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะสับเขาครับใช้ไม่เยอะนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะ ส่วนของเห็ดหอมนะครับเราจะใช้ตัวส่วนด้านบนนะครับ ซอยบางๆครับ ตรงขาของเห็ดหอมก็เป็นส่วนที่เราใช้ได้นะครับแต่เราต้องซอยบางๆเลยครับ ส่วนแครอทนะครับเราก็ จะขูดให้เป็นฝอยเล็กๆครับ ก่อนที่เราจะเอาส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะครับมาปั้นนะครับบางส่วนเนี่ยเราจะทำให้สุกและมีรสชาติหวานก่อนครับน้ำมัน หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่หอมลงไปครับ ตามด้วยเห็ดที่เราสับไว้ครับ และแครอทขูดฝอยครับ ผัดให้หอมสุกนะครับแล้วก็เห็ดนุ่มดีเห็ดเนี่ยน้ำเขาจะค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่เราผัดไปเนี่ยจะยุบตัวลงค่อนข้างเยอะครับตัวแพตตี้สูตรนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ดังนั้นเราใส่เกลือได้ครับผม เราใส่น้ำลงไปได้เล็กน้อยครับประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับ ส่วนประกอบของเราสุกดีแล้วนะครับประมาณห้านาที ยกออกจากความร้อนครับผมใส่ส่วนประกอบลงในชามผสมครับผม เขี่ยให้กระจายกระจายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พักให้เย็นลงก่อนที่เราจะใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นลงไปประมาณห้านาทีครับ เสร็จแล้วนะครับพอเย็นลงเราใส่คีนัวครับที่เราหุงสุกแล้วลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ไข่ครับ ตีให้แหลกดีก่อนครับ เกล็ดขนมปังครับผม ชีสพาร์มิซานครับ ชีสพาร์มิซานก็จะให้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับนอกจากนั้นเวลาที่โดนความร้อนเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนครัชกรอบๆรอบๆด้วยสุดท้ายนะครับเราก็ผสมทุกอย่างครับให้เข้ากันดีฮะ เช่นเดิมนะครับมือชุบน้ำหมาดๆครับผม เราเอาส่วนประกอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ปั้นครับผม แล้วก็พักไว้บน กระดาษไขครับ สำหรับ Veggie Burger Patty ของเรานะครับเราได้ออกมาทั้งหมด ห้า ชิ้นครับสูตรนี้ถ้าเผื่อเรายังไม่รับประทานเราสามารถนำไปแช่เย็นก่อนได้นะครับและนี่ก็เป็นทางเลือกง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ครับ Veggie Burger Patty ครับ ในการประกอบตัว Veggie Burger นะครับตัว patty ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางไม่เหมือนตัวเนื้อสัตว์นะครับผมจะทำในกระทะที่เป็นลักษณะ non-stick ครับใส่น้ำมันลงไปครับผมอีกกระทะหนึ่งเดี๋ยวเราจะย่างขนมปังเหมือนเดิมนะครับครั้งนี้เราใช้ ขนมปังที่มีลักษณะหน้าตาเป็น poppy seed ก็ได้นะครับ หั่นเปิดครับ ทาเนยนะครับ น้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับ วันนี้เราทำสามชิ้นแล้วกันนะฮะ เอาละขนมปังของเราร้อนดีแล้วนะครับใส่ซอสมะเขือเทศครับ จริงๆแล้วซอสมะเขือเทศนะครับเราสามารถทำเองได้นะฮะ เข้าไปดูในเอกสารคู่มือประกอบการสอนของเรานะครับจะมีสูตรของ homemade ketchup ให้คุณผู้ชมได้ลองทำเองสนุกๆนะครับและรสชาติก็อร่อยแบบ homemade ด้วยครับ ตามด้วยมัสตาร์ดนะครับ เพื่อให้สุกถึงด้านในดีครับแล้วก็พลิกด้านครับผม สุกดีทั้งสองด้านแล้วนะครับเราก็ตักออกจากความร้อนได้เลยฮะ ค่อยๆใส่ลงไปครับ คีนัวนี่เมื่อปี สองพันสิบสาม นี่เขาได้รับเลือกจากทาง ยู เอ็น นะฮะให้เป็น superfood ของปีเลยครับด้านบนเราใส่อัลฟาฟานะครับ อะโวคาโดครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมเสิร์ฟง่ายๆเลยครับและนี่ก็คือ Veggie Burger ครับ